สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดราศีพิจิกและลัคนาพิจิก สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงที่ผมชี้ตรงนี้ด้านล่าง add ไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นให้ตั้งแต่วันที่ 23 มิถุนายนถึงวันที่ 30 มิถุนายนนะครับ วันที่30 เป็นวันสุดท้ายของเดือนและเป็นวัน deadline ด้วยก็ add ไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับ ก็จะได้ราคาพิเศษ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์และให้ความรู้เพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวข้องกับซีรีส์พื้นวาสนาในดวงชะตา ขึ้นสู่วาสนาแล้วนะครับ จุดกำเนิดภพเรือนตนุนั่นเองนะครับภพตนุก็คือภพราศีเกิดลัคนากำเนิดนั่นแหละครับ ได้ทั้งสองรูปแบบเนาะจุดกำเนิดอยู่ตรงนี้ครับ ทิศตะวันออกเฉียงใต้ตนุราศีพิจิกนะครับ ทีนี้เรามาดูกันเลยตอนนี้จะพูดถึงอธิบายแล้วก็พยากรณ์ด้านของตัวตน ความรู้สึกความคิดการแสดงออกอะไรประมาณนี้ครับ เอาแค่นี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวมันจะไปเกี่ยวข้องกับภพอื่นทีหลังนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราค่อยๆพูดไปทีละเรื่องเนาะเพราะว่าจะเอาทีละเรื่องนะครับ อาจจะตามจริงมันมีอะไรพูดเยอะมากวาสนาเนี่ยครับ แต่ว่าเราจะไม่พูดเยอะ เพราะว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปทีละเรื่องดีกว่า จะได้เจาะลึกเข้าใจทีละอันทีละอันไม่ปนไปกันอะไรประมาณนี้ครับประมาณนี้เนาะทีนี้เรามาเริ่มต้นกันที่ราศีพิจิกเนี่ยเป็นราศีธาตุน้ำนะครับ เป็นกลางธาตุนะคำว่ากลางธาตุเนี่ยเราทำความเข้าใจกับธาตุน้ำก่อน อันดับแรกกรกฎเป็นต้นน้ำต้นน้ำเนี่ยหมายถึงฝนตกลงมาที่บนภูเขานะครับ ก็คือแอ่งน้ำบนภูเขาก็ได้นะครับ ส่วนราศีพิจิกคือน้ำที่ตกลงมาจากแอ่งน้ำนั่นนะเขาเรียกว่าน้ำไหลเชี่ยวกราด คือโบราณอาจารย์เรียกว่าน้ำกรด งงไหมน้ำกรด คือผมงงมาก น้ำกรดคือน้ำที่มันแบบเอามาสาดหน้ากันหรือเปล่า ไม่ใช่ น้ำกรดตัวนี้หมายถึงน้ำที่มันเป็นแบบรุนแรง เพราะอังคารคือความรุนแรง หมายถึงเทพแห่งสงคราม ก็หมายถึงว่าน้ำที่มันมีพลัง พลังเก็บกดพลังงาน น้ำที่มีพลังงานก็คือน้ำไหลเชี่ยวนะครับ น้ำคือผมมาคิดเองนะคิดว่าน้ำน่าจะเป็นน้ำไหลเชี่ยวที่ดูตามธรรมชาติ เพราะเขาบอกว่าราศีมีนเนี่ยเป็นราศีหมายถึงแม่น้ำแตกย่อยสาขามารวมตัวกันเป็นทะเล ราศีมีนคือทะเล ดังนั้นราศีพิจิกก็คือน่าจะหมายถึงระหว่างการเดินทางของต้นน้ำไปถึงปลายน้ำก็คือระหว่างกลางเนี่ยมันก็คือน้ำที่ไหลเชี่ยวกราด เพราะว่าถ้าไม่ไหลแรงน้ำมันจะไปอยู่ที่รวมกันได้ไหมครับ ไม่ได้เนาะดังนั้นน้ำก็คือพิจิกเป็นอังคารรวมเข้าไปอีก ก็เลยคิดว่ามันน่าจะแปลว่าน้ำที่ไหลเชี่ยว หรือน้ำไหลเชี่ยวกราดอะไรประมาณนี้นะครับ น้ำตกอะไรเงี้ยน้ำที่มีพลังทั้งหลาย แล้วพิจิกเนี่ยเป็นคนที่พอเป็นธาตุน้ำแล้วเป็นเชี่ยวกราดเนี่ยความรู้สึกหนึ่งเลย ที่พูดถึงพิจิกก็คือความกดดันนะครับ พิจิกเนี่ยเป็นราศีที่ไม่เหมือนราศีเมษ สังเกตดูว่าเมษกับพิจิกเป็นดาวประจำตัวคือดาวอังคารเหมือนกันแต่ต่างกันนะครับ ต่างกันราศีเมษเขาเกิดมาสบายครับแต่ราศีพิจิกเกิดมายากลำบากอันนี้ต้องบอกก่อนเพราะเราเคยพูดไปแล้วคลิปที่แล้วคือคนพิจิกเนี่ย มีวาสนามาด้วยความที่เป็นภพมรณะของดวงโลกนะคะกับดวงเมืองไทยด้วยซ้อนกันมา2ดวงถ้าอยู่ประเทศไทยดังนั้นเนี่ยจึงหมายความว่าคนพิจิกเนี่ยเกิดมามักจะอาภัพนะครับอับวาสนานิดหนึ่งหมายถึงช่วงแรกแต่ช่วงหลังอ่ะเราเลือกเกิดไม่ได้ก็จริงแต่เราเลือกที่จะเป็นได้ไงดังนั้นไม่ต้องน้อยใจในโชคชะตาเพราะว่าก็เข้าใจอยู่ว่ามันน่าน้อยใจแต่ว่าเพื่อนร่วมชะตากรรมกับคุณก็มีก็คือราศีกันที่เป็นภพอริแล้วก็ราศีมีนที่เป็นภพวินาศนะครับมันมีอีก3เรียกว่ามี3ราศีหรือเรียกว่ามีอีก2ราศีที่ร่วมชะตาเดียวกันกับคุณนั่นเองไม่ได้แปลว่าคุณเนี่ยอยู่เพียงลำพังที่เป็นภพมรณะดวงเดียวนะครับคนอื่นก็มีเนาะอ่ะแล้วก็ไม่ใช่แปลว่าทุกคนจะโชคดีนะ แล้วไม่ใช่คนพิจิกจะโชคร้ายกันทุกคนก็ไม่ใช่เพราะอะไร บางคนได้ตนุ สุภะตนุลาภะตนุกดุมภะตนุพันธุก็ดีทั้งนั้นน่ะเข้าใจปะ เพราะว่ามันหลีกหนีความเป็นพิจิกไปแล้วไงเพราะว่าคือไม่มีดาวในพิจิกจะดีแล้วดาว ตัวเองอ่ะอังคารเนี่ยไปอยู่ในราศีที่มันดีๆมันก็ดีไงก็จบถูกปะมันก็ดีได้ มันก็หมายถึงว่าโอเคผ่อนหนักผ่อนเบาลงนะครับไม่ได้แบบหนักอึ้งอย่างคนบางคนได้ตนุกับอริอย่างเงี้ยครับดันเป็นเกษตรใช่ไหมแต่มันไปอยู่ในเรือนอริแต่อันเนี้ยก็ถือว่าไม่ได้ลายมากมายหรอกแต่ถ้าได้เกษตรกุมลักอันเนี้ย คือต้องระวังคือหมายถึงว่ามันอาจจะเป็นเกษตรก็จริงนะได้ตำแหน่งดีแต่ว่ามันสร้างความกดดันและเป็นความเป็นพิจิกให้มากเกินไปมันก็เลยทำให้คุณเนี่ยเป็นคนเก็บกดทางอารมณ์ได้เลยนะครับเพราะอังคารคือธาตุลมก็คืออารมณ์พอไปอยู่ในราศีพิจิกเนี่ยมันความอยากได้อยากมีอยากเป็นอังคารเนี่ย มันก็เลยสร้างความโมโห เป็นคนขี้โมโหเป็นคนขี้หงุดหงิดนะครับเป็นคนขี้รำคาญอะไรประมาณนี้เพราะมันจะถึงตนุอริไงนะครับมันก็เลยทำให้ตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่อาจจะแบบ มีความติดลบนะครับมีความที่แบบ ตัวตนเนี่ยมักจะมีแต่เพศแต่ภัยมีแต่ปัญหาเพราะอริคือปัญหาเนี่ยวิ่งก็หาตัวตลอดเลยถ้าได้ตนุอริ ขอโทษได้อริมาเรือนตนุเนี่ยนะครับดังนั้นเนี่ยการที่ได้เกษตรในราศีพิจิกไม่ใช่จะดีนะสำหรับคนที่เกิดลัคนาพิจิกนะครับยกเว้นเกิดลัคนาอื่นแต่อังคารมาเป็นพิจิกอย่างน้อยก็มันยังเบาอยู่นะครับอันนี้ก็ต้องแล้วแต่ตำแหน่งของอังคารด้วยและตำแหน่งอื่นด้วยเช่นถึงคุณจะได้อังคารพิจิกในเกษตรก็จริงแต่คุณเกาะกลุ่มกับดาวคู่มิตรเช่นดาวศุกร์อย่างเงี้ยแต่ศุกร์ก็เป็นประอีกนะครับอยู่ในราศีพิจิกเนี่ยดังนั้นเนี่ยก็เอาเป็นว่ามีข้อดีข้อเสียแล้วกันอย่างน้อยก็ผ่อนหนักผ่อนเบาได้บ้างถ้าดาวศุกร์มากุมนะครับหรือกุมพฤหัสอย่างเงี้ยครับ หรือกุมกับดาว อังคารก็ไม่ค่อยถูกกับดาวดวงไหนเท่าไหร่ด้วย จันทร์ก็ไม่ดีอาทิตย์ก็ศัตรู อังคารพุธพุธก็ศัตรูพฤหัสเนี่ยพอได้ แต่เป็นมหาจักรอ่ะก็ต่อสู้ฟันฝ่าอยู่นั่นน่ะนะครับก็ค่อนข้างเสียเอาเป็นว่าอังคารถ้าจะถูกก็คือศุกร์แต่ศุกร์มันก็ดันได้ ครึ่งครึ่งกลางๆนะครับ ราหูเหรอราหูก็พอดีหน่อยแต่มันก็ลงเป็นพิษอีกนะครับก็พอได้ครึ่งครึ่งกลางๆมีอยู่แค่2ดาวที่พอได้ก็คืออังคาร ราหูกับอังคารเป็น ศุกร์อังคารศุกร์นะที่ใครได้เกษตรนอกนั้นก็คือไม่ค่อยดีนะครับอังคารเนี่ยเป็นดาวบาปเคราะห์มันเลยไม่ค่อยถูกกับดาวดวงไหนเท่าไหร่นะครับ พวกดาวบาปเคราะห์จะไม่ค่อยถูกกันกับดาวบาปเคราะห์ด้วยกันเองนะครับยกเว้นเสาราหูถูกกันเพราะเป็นดาวคู่มิตรนอกนั้นก็คือศัตรูกันทั้งนั้นนะครับ แล้วก็ คู่มิตร ที่เป็น คู่มิตรหน่อยก็คือดาวศุกร์แต่ดาวศุกร์ก็ดันมาด้อยอะไรประมาณนี้ครับยกเว้นเกษตรเล็งโอเคดีนะครับศุกร์เกษตรอังคารเกษตรเล็งกันก็มีข้อเสียเหมือนกันนะ เกษตรเล็งกัน อะไรแบบนี้ ดังนั้นเนี่ยเอาเป็นว่ามันเป็นแล้วแต่ดวงเนาะอันนี้คือแยกย่อยไปละนะครับโอเคตัดไม่เอาแบบภาพรวมเพราะว่าเดี๋ยวคนอื่นจะไม่ได้ถ้าไปทายแต่บุคคลเดียวอ่ะจบแค่นั้นก่อนอันนี้คือยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ เอาเป็นว่าอังคารถ้าเป็นเกษตรไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับสำหรับคนลัคนาพิจิกนะ แต่ถ้าเกษตรในเรือนอริมันก็ผ่อนหนักผ่อนเบาบ้างนะครับเพราะว่าราศีเมษเนี่ยเป็นราศีที่ดีเป็นราศีที่ไม่ต้องลำบากลำบน ถึงปัญหามันจะเยอะแต่บางทีสบายก็ได้นะครับคือหมายถึงแก้ปัญหาซะทุกอย่างก็จบก็สบายอาจจะเป็นคนที่หนักเอาเบาสู้กับปัญหาทุกอย่าง เป็นคนอดทนอดกลั้นได้ดีสุดท้ายก็ชนะทุกสิ่งอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็กลายเป็นข้อดีไปนะครับแต่มันก็อาจจะต้องเหนื่อยยากลำบากนิดนึงแลกมาอะไรประมาณนั้นแต่ก็ต้อนรับไปดีอาจจะเป็นแบบนั้นแต่ถ้าอังคารเป็นเกษตรในพิจิกเนี่ยมันอาจจะแบบแย่แล้วแย่เลยฝ่าฟันอุปสรรคอยู่งั้นน่ะแล้วก็ ไม่จะดีขึ้นเลยสักทีอะไรประมาณนี้อาจจะเป็นอย่างนั้นก็เป็นไปได้นะครับอันนี้ก็ใครมีก็ลองอธิบายเล่าชีวิตตัวเองมาได้นะครับผ่านคอมเมนต์ข้างล่างใครมีอังคารเป็นเกษตรดียังไงร้ายยังไงอธิบายมาเลยครับ พร้อมรับฟังเพราะว่าก็อยากได้ case study เหมือนกันนะครับกับอังคารที่เป็นอริเกษตรเนี่ยนะครับชีวิตเป็นยังไงเล่ามาได้ครับข้อดีข้อเสียก็จะขอบคุณมากจะได้แบบว่าเป็นสถิติของผมเนี่ยเก็บเพิ่มไปด้วยเนาะ อ่ะทีนี้ เรามาเริ่มกันต่อที่ กลางธาตุ ราศีพิจิกเป็นธาตุน้ำกลางธาตุกลางธาตุตัวนี้หมายถึงความเสถียร สถิระราศีเรียกว่าเสถียรนะครับเสถียรหมายถึงความมั่นคงธาตุน้ำที่มีความมั่นคงแปลว่าอะไรครับเสมอต้นเสมอปลายก็อย่างเช่นเป็นคนที่อารมณ์ดุดันอารมณ์ ดุร้าย ดุดันดุร้ายเพราะว่าอย่าลืมว่าพิจิกเนี่ยคือแมงป่อง แมงป่องอย่าดุดันดุร้ายเพราะอะไรครับเป็นสัตว์มีพิษนะเพราะมันใช้หางนี่มีพิษ มีพิษส่งในตัวแต่ว่าคนพิจิกเนี่ยมีพิษหมายความว่าเป็นคนที่ ดุเป็นคนที่ คือเป็นคนที่มีของนะครับคือหมายความว่ามีของหมายความว่าเวลาใครมาตอแยเนี่ยคือเป็นคนไม่ทำใครก่อนเพราะพิจิกก็คือแมงป่องที่ชอบอยู่เงียบๆอยู่สันโดษอยู่ในรูในหลืบอยู่ในที่ของตนไม่ไปยุ่งกับใครถ้าไม่มีใครมายุ่งฉันก็ไม่ต่อยเธอหรอกอย่างเงี้ยครับประมาณนั้นดังนั้นเนี่ยพิจิกก็เลยเป็นคนที่ไม่ชอบยุ่งกับใครเพราะเป็นธาตุน้ำ ก็คือเก็บเนื้อเก็บตัวเป็นคนสันโดษแต่เมื่อใดก็ตามที่มีคนมาทำรังแกฉันก็สู้มีพิษนะครับก็หมายถึงว่าสู้ยิบตาเพราะอังคารเนี่ยรุนแรงก็หมายความว่าเธอมาตอแยฉันอย่าหาว่าไม่เตือนอะไรประมาณนี้ก็จะโต้ตอบกลับไปด้วยความดุดันเพราะว่าเป็นคนเก็บเนี่ยครับเก็บอารมณ์เก็บความรู้สึกเก็บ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  เก็บได้ก็เก็บไปพอเก็บไม่ไหวมันก็ระเบิด ก็จะแสดงความรุนแรงออกมาเป็นอารมณ์นะครับ ขนาดพูดยังขวานผ่าซากเลยคนพิจิกเนี่ยนะครับดังนั้นเนี่ยมันหมายถึงว่าคือตัวตนจะค่อนข้างแข็งๆครับคือบุคลิกของคุณเป็นคนแข็งเป็นคนขวานเวลาพูดกับขวานผ่าซากนะครับ คือหมายถึงว่าส่วนใหญ่จะเป็นคนแบบนี้พิจิกเนี่ยนะครับคืออันนี้ตามตำราเขาพูดกันมาแบบนี้นะอันนี้จริงไม่จริงไม่รู้แต่ว่า ก็ใช่อยู่นะครับคือบางอย่างเนี่ยเห็นมากับตาก็มีบางทีก็อ่านมาแต่ตำราแต่ยังไม่เคย เจอเคสจริงก็มี แต่คนพิจิกก็ไม่ได้แปลว่าจะเป็นคนร้ายกาจกันเสมอไปหรอกนะครับมันอยู่ที่ว่าดาวประจำตัวเนี่ยไปตกที่ไหนคนบางคนเนี่ยก็มีความร้ายกาจจริงคนบางคนก็ไม่อย่างเป็นอย่างที่คิดบางคนก็อาจจะแบบ คือมันมีองค์ประกอบเยอะในดวงชะตามันคือเราอย่าอ่านดาวเพียงดวงเดียวไงว่าแบบอังคารสถิตตรงนี้แล้วจะต้องเป็นแบบนี้มันไม่ใช่ครับบางทีอาจจะได้รับแสงสุภเคราะห์เข้าถึงหรืออาจจะมีตำแหน่งดาวคู่มิตรเนี่ยคอยช่วยอยู่ก็จะเป็นคนอ่อนลงจะไม่แข็งกร้าวขนาดนั้นนะครับคือพิจิกเนี่ยเป็นคนที่ถ้าอังคารโดดๆหรือมีดาวบาปเคราะห์เข้าร่วมเนี่ยก็จะเป็นคนแข็งกร้าวนะครับเป็นคนที่ดุดันดุร้ายนะครับ เป็นคนเจ้าอารมณ์ขี้หงุดหงิดโมโหง่ายอะไรประมาณนี้ครับ มันจะก็คือพูดง่ายว่าพลานเนี่ยนะครับพลานไปหมดนะครับก็เป็นไปได้ถ้าสัมพันธ์กับดาวบาปเคราะห์หรือ เขาเรียกว่าดาวคู่ศัตรูถึงนะครับอันนี้ก็ต้องไปดูด้วยส่วนถ้าดาวสุภเคราะห์เข้าถึงก็ จะเป็นคนอ่อนลงนะครับมีเขาเรียกว่ามีกาลเทศะ อาจจะดุดันอาจจะดุร้ายในบางครั้งแต่ก็แล้วแต่อารมณ์อารมณ์ดีก็ดีไปอารมณ์ร้ายก็ร้ายอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ภาวะแวดล้อมมากดดันอะไรประมาณนี้ส่วนมากอยู่ที่ภาวะแวดล้อมกดดันครับ ว่าภาวะแวดล้อมเป็นยังไงนะครับ ทีนี้ จะพูดอีกเรื่องหนึ่งก็คือลักษณะของคนพิจิกเนี่ยเป็น อย่างนี้ครับ วาสนาของคุณทั้งหมดรวมๆนะครับผมจะบอกเลยว่าวิธีการที่คุณเนี่ยจะเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองใน ชีวิตเนี่ยนะครับมันก็คือเวลาทำอะไรคุณต้องคิดให้รอบคอบคิดให้ดีซะก่อนก่อนจะลงมือ กระทำการใดๆลงไปโชคดีที่พิจิกเป็นคนเก็บ จึงไม่ได้เป็นคนที่หุนหันพลันแล่นเหมือนราศีเมษ ราศีเมษเนี่ยพอเขารู้สึกยังไงเขาก็จะ action ออกมาแบบนั้นเลยรู้สึกยังไงเขาก็ทำตามอารมณ์ออกมาเลยแต่คนพิจิกเนี่ยยังรู้จักเก็บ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 แต่ไม่ได้แปลว่าคิดได้นะแต่แค่เก็บไว้ก่อนแล้วก็ค่อยแสดงผลทีหลังบางทีถ้าคิดได้ทีหลังมันเหมือนกับว่ามันมีเวลาให้คิดไงครับแต่คนเมษไม่ถ้ารู้สึกปุ๊บก็ reaction ออกมาเลยนะครับแต่ของคุณเนี่ยยังรู้สึกเก็บไว้ก่อน มันก็มีเวลาให้คิดไงเป็นคนคิดมากเครียดเก็บกดอย่างเงี้ยกลายเป็นว่ามันก็ได้คิดมันก็อาจจะปล่อยวางแล้วก็สูญสลายความร้ายตรงนั้นไปได้ก็ยังเป็นข้อดีบ้างนะครับแต่ก็เก็บมากเกินไปก็ทำให้ ทำลายตัวตนเหมือนกันทำลายตัวเองเหมือนกันนะครับก็คือป่วยสุขภาพจะไม่ดีได้นะครับเพราะว่าอวัยวะภายในเนี่ยถูกทำร้ายนะครับด้วยความคิดและคิดลบนะครับดังนั้นเนี่ยคนพิจิกเนี่ยพยายามปล่อยวางนะครับ เดี๋ยวจะเกริ่นให้นิดนึง วินาศดาวศุกร์เป็นวินาศ ดาวศุกร์เป็นวินาศคือการปล่อยวางความสุขมันอยู่ที่การปล่อยวางถ้าคุณไม่ปล่อยวางความสุข มันก็ยากนะที่จะมีเพราะว่าอังคารเนี่ยมันเป็นตัวบวกเป็นตัวรับเข้า แต่ว่า คืออังคารมันเป็นคล้ายๆกับมันเป็นธาตุบวกอะครับธาตุบวกหมายถึงฉันต้องการฉันอยากมีฉันอยากเป็นฉันอยากได้อังคารมันคือความอยาก ในทางธรรมหมายถึง ฉันอยากมีชีวิตรอดก็ทำทุกวิถีทาง ฉันอยากมีข้าวกินฉันก็ต้องทำงาน ฉันอยากได้สิ่งเนี้ยฉันอยากได้คนคนนี้ฉันอยากได้สิ่งเนี้ยก็ต้องทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้มันมาก็คือการลงมือทำอังคารคือการ action ก็คือการลงมือทำดังนั้นมันคือการบวกก็คือเอาเข้ามาเอาเข้ามาเอาเข้ามามันก็อาจจะเป็นทั้งข้อดีและข้อเสียที่เราดึงมันเข้ามาในชีวิตดึงเข้ามาในความรู้สึกดึงเข้ามาในความเป็นตัวเรามันอาจจะ ข้อดีก็คือรับสิ่งดีๆเข้ามาแต่ข้อเสียคือรับสิ่งลบๆเข้ามาด้วย มันก็กลายเป็นว่าตัวเราเป็นตัวแบบ เป็นตัวเขาเรียกว่า รับสัญญาณทุกอย่างไม่ว่าดีหรือร้ายเป็นตัวคล้ายๆเป็นถังใบเปล่าหนึ่งถังที่พร้อมจะบรรจุอะไรก็ได้ทั้งดีทั้งเสียลงไปในถังนั้นเข้าใจไหมครับ จุดีเอาความดีเข้ามาก็ดีไปเอาความร้ายเข้ามาก็ซึมซับความร้ายกาจไปด้วยดังนั้นเนี่ย ก็ระมัดระวังตรงจุดนี้เพราะว่าอารมณ์เป็นเหตุคืออารมณ์เป็นตัวกำหนดเลยนะครับลัคนาพิจิกจำไว้อารมณ์ทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยเจริญก้าวหน้าก็ได้หมายความว่าถ้าเปลี่ยนแปลงมันเป็นเรื่องของความอดทนคือพิจิกต้องอยู่กับความอดทนจำไว้ครับคุณชนะคนอื่นได้ด้วยความอดทนถ้าคุณอดทนไม่ได้พิจิกเนี่ยหาความเจริญได้ยากเพราะว่าอะไรเพราะว่าเกิดมามันอาภัพนะครับคือชีวิตอาภัพอย่างที่บอกไปว่าเป็นภพมรณะของดวงโลกเนี่ยอาภัพถ้าคุณไม่อดทนคือคุณก็ แพ้ตั้งแต่แรกนะครับคุณต้องสู้เขาเพราะว่าสู้ด้วยความอดทนจำไว้ครับสู้ทน แล้วก็ความวิริยะอุตสาหะหมายความว่าห้ามงอมืองอเท้าชีวิตเนี้ยมันไม่มีความง่ายหรอกชีวิตของฉันเนี่ยคนพิจิกเนี่ยจำไว้เลย ต้องลงมือทำลงมือทำเท่านั้นถึงจะมีถ้าไม่ลงมือทำคือไม่ได้นะครับจำไว้ ต้องแข่งแย่งกับชาวบ้านเขาด้วยนะครับเพราะว่าชีวิตมันไม่ได้สวยหรูนะครับพิจิกต้องเข้าใจ เพราะว่าบางทีเกิดมากำพร้าใช่ไหมอย่างที่บอกไปในหลายๆรอบแล้วว่าคือตอบรับกันมาแบบ 99% นะว่าก็จริงนะครับก็คือมักจะกำพร้าดังนั้นเนี่ยบางทีเราขาดต้นทุนเดิม ช่วงต้นของชีวิตไปเยอะมากคนพิจิกเนี่ยเขาเรียกว่าตั้งต้นมาจากศูนย์จริงๆอ่ะนะครับดีไม่ดีติดลบด้วยซ้ำเพราะว่าบางทีพ่อแม่ไม่มีหาให้ไงบางคนไม่อยู่กับพ่อแม่ไงถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยมันติดลบตั้งแต่แรกแล้วอ่ะดังนั้นเนี่ยคุณจะสู้กับเขาได้ก็คือหนึ่งแหละ คุณต้องควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ได้ หรือควบคุมใจตัวเองให้ได้ พูดง่ายนะแต่ทำยากเข้าใจครับค่อยๆปรับไปคนเราไม่ได้ดีขึ้นได้คือเป็นเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นให้ได้แต่ไม่จำเป็นต้องเร็ววันครับปรับไปเรื่อยๆเอาเป็นธรรมชาตินะครับอย่าไปฝืนตัวเองมากเกินไปก็ไม่ดีเนาะ ก็ค่อยๆเรียนรู้ไปครับแล้วก็อดทนอย่างที่2อดทนให้มากแล้วเราจะชนะทุกสิ่ง3ใช้ความคิดให้มากเพราะว่ามันตรงข้ามกับอารมณ์ของตัวเราเราเป็นคนคิดคือเราเป็นคนขี้โกรธง่ายโมโหง่ายนะครับแล้วแต่ว่าเก็บ ไม่ได้แสดงออกดังนั้นจึงหมายถึงเราอ่ะเป็นคนที่ มันตรงคือพูดกับคนใจร้อนพูดกับคนขี้โมโหแล้วบอกให้ใจเย็นมันทำไม่ได้อะครับมันทำยากอะไรแบบนี้ดังนั้นเนี่ยมันก็ค่อยๆปรับอันนี้เข้าใจ ที่พูดเนี่ยไม่ได้หมายถึงให้เปลี่ยนแปลงแบบปุ๊บปั๊บฉับพลันมันทำไม่ได้หรอกขนาดตัวนักพยากรณ์ที่พูดเองก็ยังทำไม่ได้เลยตัวผมเองเนี่ย ต้องบอกว่าตนุเศษเนี่ยก็เป็นอังคารนะครับก็คือเป็นคนขี้โมโหเหมือนกันนะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะแบบ เข้าใจใช้อารมณ์ตอนโกรธมักจะใช้อารมณ์นะครับแต่ตอนปกติจะใช้ความคิดนะครับโชคดีที่ดาวพุธมันเด่นกว่าดาวอังคารไม่งั้นแย่นะครับคือแล้วแต่ถ้าใครอังคารเด่นกว่าดาวพุธนี่จบเลยนะเพราะอะไร มักจะเป็นคนที่ใช้อารมณ์เป็นใหญ่ แต่ว่าใช้ความคิดเป็นรองอ่ะ ตกมาตายแน่ๆนะครับอันนี้ต้องระวังต้องไปดูพื้นดวงครับมันบอกนิสัยเราได้หมดแหละนะครับทุกอย่างที่พูดไปเนี่ยมันคือหลักเฉยๆตามจริงอ่ะต้องไปดูพื้นดวงประกอบเสียดายที่เราไม่สามารถมีดวงประกอบให้ดูได้เนาะก็อาจจะแบบเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันคิดก่อนเนาะว่าจะเอายังไงได้รับการตอบรับยังไงคนจะพูดไหมอะไรยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันเอาประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวซึมซับไปเรื่อยๆนะครับอันนี้จะไม่ได้ลงลึกละเอียดมากมายอะไรเพราะเดี๋ยวจะแบ่งเป็นเรื่องๆไปเป็นหัวข้อหัวข้อไปครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ